สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชา สเต็ม กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการแปรรูปผลไม้ในท้องถิ่นจังหวัดระยองค่ะ
นักเรียนรู้จักผลไม้อะไรกันบ้างคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เงาะค่ะ เงาะนะคะ ภายนอกของเงาะเนี่ยจะมีขนนะคะ และภายในจะมีเนื้อสีขาว ขนภายนอกของเงาะนะคะ จะมีสีแดงนะคะ เมื่อสุกแล้ว ภายในเมล็ดของเงาะจะมีหนึ่งเมล็ดค่ะ ต่อไปค่ะ สับปะรดนะคะ นักเรียนเคยกินสับปะรดกันไหมคะ สับปะรดนะคะ ภายในจะมีสีเหลืองนะคะ ภายนอกจะมีตาของสับปะรดนะคะ รอบๆของลูกสับปะรดเลยค่ะ ภายในของสับปะรดเนี่ยนะคะ จะไม่มีเมล็ดค่ะ ต่อไปนะคะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนเราเรียนเรื่องทุเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ภายนอกของผลทุเรียนนะคะ ก็จะมีหนามนะคะ รอบๆเลย ภายในของทุเรียนจะแบ่งเป็นพลูๆนะคะ ในพลูก็จะมีเนื้อทุเรียนนะคะ ภายในเนื้อจะมีเมล็ดนะคะ ในหนึ่งลูกจะมีหลายเมล็ดค่ะ ต่อไปนะคะ มะม่วงค่ะ เราอาจจะเคยกินมะม่วงกันแล้วนะคะ มะม่วงนะคะ ถ้าเวลาดิบ มะม่วงจะเป็นสีเขียวค่ะ เวลาสุกแล้วจะมีรสหวาน จะกลายเป็นสีเหลืองค่ะ ในลูกมะม่วงหนึ่งผลนะคะ ก็จะมีหนึ่งเมล็ดค่ะ สละค่ะ สละนะคะ เป็นผลไม้ที่มีเปลือกแข็งนะคะ แล้วก็ภายเปลือกภายนอกเปลือกนะคะ จะมีหนามนะคะ ถ้าเราเอามือไปจับนะคะ ก็จะโดนหนามทิ่มนะคะ หนามจะเป็นหนามที่เป็นขนๆค่ะ ไม่เหมือนกับหนามทุเรียนนะคะ ภายในของลูกสละนะคะ ก็จะมีเมล็ดนะคะ หนึ่งลูกก็จะมี หนึ่งถึงสอง เมล็ดค่ะ ต่อไปนะคะ มังคุดค่ะ มังคุดนะคะ ภายนอกของเปลือกของมังคุดเนี่ยจะเป็นเปลือกนะคะ สีม่วงนะคะ เนื้อด้านในจะเป็นสีขาว แล้วก็มังคุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ค่ะ ประโยชน์ของผลไม้ ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย มีทั้งวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผลไม้นะคะ เป็นแหล่งใยอาหารชั้นดีนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ
ผลไม้ในท้องถิ่น ผลไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นตามฤดูกาล ซึ่งชาวพื้นที่นำมาบริโภคหรือเป็นผลไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในท้องถิ่นนั้นๆ อย่างเช่นผลไม้ในท้องถิ่นจังหวัดระยองนะคะ ก็จะมีมังคุด เงาะ ลองกอง สละ ทุเรียน ค่ะ เป็นต้น เมื่อผลไม้ในท้องถิ่นเป็นสิ่งที่หาง่าย มีราคาถูก และมีจำนวนมาก ผลไม้ส่วนใหญ่จะออกตามฤดูกาล ทำให้มีผลไม้ในท้องตลาดจำนวนมาก ผลไม้ตามฤดูกาลจึงค่อนข้างราคาถูก ดังนั้นเกษตรกรจึงต้องหาวิธีในการแปรรูปผลไม้ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ และช่วยถนอมอาหาร ให้ได้รับประทานผลไม้กันได้ตลอดทั้งปีค่ะ เรามาดูการแปรรูปผลไม้กันนะคะ มาดูอย่างแรกนะคะ ทุเรียน แปรรูปเป็น ทุเรียนทอด เป็นไอศครีมทุเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ มะม่วง แปรรูปเป็น มะม่วงกวน มะม่วงดองค่ะ ต่อไปนะคะ สละค่ะ แปรรูปเป็นสละลอยแก้ว ลำไย แปรรูปเป็นลำไยอบแห้ง ต่อไปนะคะ เงาะ แปรรูปเป็นเงาะลอยแก้ว เงาะอบแห้งค่ะ สับปะรด แปรรูปเป็นแยมสับปะรด สับปะรดกระป๋องค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิดีโอการแปรรูปผลไม้กันค่ะ
แน่นอนครับว่าประเทศไทยของเราเป็นเมืองเกษตรนะครับ สิ่งที่เชิดหน้าชูตาก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของผลไม้นะครับ ยิ่งช่วงนี้ที่ออกมาทั้งทุเรียนทั้งมะม่วงหรือว่าอะไรต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ แน่นอนว่าผลไม้หรือว่าผลผลิตที่ออกมาพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้มีการแข่งขันในส่วนของราคากันมากขึ้น และที่สำคัญนั้นถ้าขายไม่ได้ขายไม่ออกพูดกันตรงๆครับ มันก็อาจจะเน่าอาจจะเสียได้ เราจะทำยังไงล่ะวิธีแก้ไม่ยากเลยครับ แปรรูปสิครับ แปรรูปเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่านะครับ และที่สำคัญนั้นเราสามารถที่จะมีการพัฒนานะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราต่อเนื่องไปได้อีกด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวนี้มาฝากกันครับ หนึ่งครับ ผลไม้อบแห้ง การนำผลไม้มาอบแห้งเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแปรรูปแบบง่ายๆที่เห็นกันตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปนะครับอาจจะเรียกว่าการ freeze dry นั่นเอง เพื่อทำให้ผลไม้เนี่ยมีความกรอบอร่อย แล้วก็เป็นอีกทางเลือกให้แก่ลูกค้าที่อยากทานผลไม้เป็นขนมกินเล่น แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับในลูกค้าชาวต่างชาติ โดยการ freeze dry เนี่ยนะครับก็สามารถดัดแปลงผลไม้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ขนุน ส้ม ไปจนถึงกีวี สตรอเบอรี่ สับปะรดเป็นต้นนะครับ สองครับ ชาผลไม้ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ หลายคนเริ่มฮิตการดื่มชาเป็นกิจวัตรนะครับ การนำผลไม้ไปผสมผสานให้กลายเป็นชากลิ่นผลไม้ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเพิ่มมูลค่าที่สามารถทำได้นะครับ และในต่างประเทศเนี่ยก็มีการนำเอาผลไม้ไปผสมผสานกับเครื่องดื่มประเภทชา หรือแม้กระทั่งกาแฟเนี่ยก็มีการนำไปผสมผสานแล้วเช่นกันนะครับ สามครับ สกินแคร์ผลไม้ ในยุคที่ความงามเฟื่องฟูแบบนี้นะครับ วัตถุดิบในประเทศก็มีหลายอย่างนะครับที่จะช่วยให้ผิวพรรณของผู้ใช้เนี่ยดูดี เช่น แอปเปิล นะครับก็จะมีทั้งสารคอลลาเจน แล้วก็อิลาสติน ซึ่งมีคุณสมบัติทำให้ผิวสวย เรียบเนียน ขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ หรือกระทั่งกล้วยหอมก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้น อะโวคาโดมีวิตามินซีสูง เต็มไปด้วยกรดโอเมก้าสามการนำผลไม้มาสร้างสรรค์เป็นสกินแคร์ ผลไม้ออร์แกนิกส์ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สี่ แยมผลไม้ การนำผลไม้มาแปรรูปเป็นแยมเนี่ยนะครับก็เป็นองค์ความรู้เดิมที่ใช้กันมาเรียกว่าอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว ในต่างประเทศนะครับเป็นการถนอมอาหารที่พัฒนามาเป็นการค้าที่ได้รับความนิยมมายาวนาน หากว่าคุณอยากจะทำให้มีความแตกต่าง อาจจะต้องทำรสชาติใหม่ๆ เช่น ทุเรียน ขนุน หรือว่าใส่เนื้อผลไม้เนี่ยลงไป รวมไปถึงการผสมผสานของเนื้อผลไม้ที่แตกต่างกัน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการทำแยมผลไม้เช่นกันนะครับ ห้า ครับ น้ำผลไม้ แน่นอนว่าน้ำผลไม้นะครับก็เป็นสิ่งที่หลายคนกำลังทำอยู่ การที่จะทำให้น้ำผลไม้ของคุณเนี่ยมีความแปลกใหม่ คุณอาจจะต้องมีการใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปนะครับ เช่น การทำรูปแบบน้ำผลไม้ทำที่บ้านหรือ Craft Juice ที่ทำให้ดูเป็นน้ำผลไม้ที่ปลอดภัย แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากขึ้น การทำน้ำผลไม้นะครับ จึงเป็นพื้นฐานของการแปรรูปที่ง่าย และนิยมมากที่สุดวิธีหนึ่งเลยทีเดียวครับ เห็นไหมนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะมองการแปรรูปเป็นแค่การที่จะเก็บไว้ให้ได้นานนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ มันคือการเพิ่มผลกำไรเพิ่มมูลค่า และที่สำคัญนั้นเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะเพิ่มช่องทางการขาย โดยเฉพาะช่วงนี้เรื่องราวของการขายออนไลน์เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมทีเดียว คุณก็สามารถที่จะมีช่องทางการขายออนไลน์จากการแปรรูปแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันทางชาวทุ่ง Channel เป็นประจำแบบนี้นะครับ
การแปรรูปส่วนอื่นๆของผลไม้ นอกจากเนื้อของผลไม้แล้ว ส่วนต่างๆอื่นๆก็สามารถนำมาแปรรูปได้อีกด้วยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันแรก เปลือกทุเรียน อ่า เราไม่เคยเห็นใช่ไหมคะว่าเปลือกทุเรียนจะมีประโยชน์ เรามาดูกันค่ะว่าเขาจะเอามาทำอะไรนะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นรูปของกระถางที่ทำมาจากเปลือกทุเรียนนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เปลือกมังคุดค่ะ เปลือกมังคุดนะคะ สามารถนำมาทำเป็นสบู่เปลือกมังคุดได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าส่วนต่างๆของผลไม้ที่เราอาจจะคิดว่ามันเนี่ยไม่มีประโยชน์นะคะ มันก็สามารถนำมาสร้างประโยชน์และก็หารายได้ได้ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ผลไม้มีวิตามินและเกลือแร่ ช่วยระบบขับถ่าย เราสามารถนำผลไม้ในท้องถิ่นมาแปรรูปได้ เพื่อเพิ่มมูลค่า และช่วยให้สามารถรับประทานผลไม้ได้นานขึ้น ก่อนที่ผลไม้จะเน่าเสียนะคะเด็กๆ วันนี้ขอจบการเรียนสเต็มไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ